เราทุกคนต่างก็ตัดแต่งสิ่งต่างๆ ทั้งเพื่อตัวเองและผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แล้วกำลังตัดทิ้งความเชื่อ นิสัย ความกลัว และตัวตนเก่าๆของเรา ชีวิตก็เหมือนสวน และเราก็คือคนดูแลสวน แต่ตรงนี้แหละที่อันตราย ถ้าคุณตัดแต่งอย่างไม่ลืมหูลืมตาด้วยความเจ็บปวด ความสับสน หรือการมองเห็นที่บิดเบี้ยว คุณอาจตัดสิ่งที่ไม่ควรตัดทิ้งไป แล้วอะไรล่ะที่คุณอาจตัดทิ้งไป ซึ่งนั่นอาจสร้างความเสียหายให้กับตัวคุณเอง สิ่งที่ผมได้เข้าใจก็คืออีโก้มันคืออะไร ผมเชื่อว่าอีโก้ก็คือเด็กในตัวคุณ บวกกับการถูกหล่อหลอม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่สืบทอดมาหรือการถูกหล่อหลอมจากความเชื่อทางวัฒนธรรม ระบบความเชื่อต่างๆ หรือการถูกโปรแกรมในแบบต่างๆ นั่นแหละ ดังนั้นการตัดแต่งจึงไม่ใช่การทำลายล้าง ไม่ใช่การกำจัดอีโก้ทั้งหมด แต่มันคือการตัดแต่งสิ่งที่ถูกหล่อหลอม ซึ่งไม่เคยเหมาะกับคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดแต่งอย่างมีสติ ตัดแต่งอย่างอ่อนโยน และตัดแต่งด้วยความตั้งใจ ไม่อย่างนั้นคุณอาจลืมตัวตนของตัวเองไป และนั่นจะเป็นเรื่องที่แย่มาก สวนภายในใจของคุณจะกลายเป็นอะไรก็ตามที่คุณดูแล และคุณสมควรได้รับสวนที่สวยงาม ผมรู้ได้อย่างไรว่านี่คือความจริง ก็ มันมาจากความเข้าใจผมคิดว่าเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูทรงทำเพื่อพวกเรา โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา พระองค์ได้ถวายเด็กในใจของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาใช่ไหมล่ะ แล้วบาปคืออะไรอ่ะ มันคือสำหรับเราที่จะทำแบบเดียวกันหรือเปล่า เพราะเมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเสียสละนั้นคืออะไร คุณจะเห็นว่ามันสูญเสียมากแค่ไหน มันคือการที่คุณต้องทำแบบเดียวกัน แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่พระเยซูทรงทำจริงๆคืออะไร น้ำหนักของสิ่งที่พระองค์ทรงทำ และความรักมากมายที่ต้องใช้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญมากที่คุณต้อง ให้เกียรติเด็กในใจของคุณโดยไม่ถูกครอบงำด้วยเงื่อนไขต่างๆ มันคือการรักพระเยซู นั่นแหละคือวิธีที่คุณรักพระเยซู นั่นแหละคือวิธีที่คุณพูดว่าขอบคุณ นั่นแหละคือทั้งหมดของเรื่องนี้